เจริญธรรมค่ะ รอยทราย ดีรัตนานะคะ ก็ในวาระที่พ่อครูอายุ 88 ปีนะคะ สิ่งที่มีแรงบันดาลใจในสิ่งที่เราจะระลึกถึงพ่อครูในที่จะเป็นการปฏิบัติบูชาเนี่ย เพราะอย่างหนึ่งแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งก็คือ เรามีความรู้สึกว่าอยากกตัญญูรู้คุณท่าน ในสิ่งที่ท่านได้มีความภาคเพียรพยายามที่จะให้พวกเราเนี่ยมีการพัฒนาการในเรื่องของการปฏิบัติธรรมให้ดีๆขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ในสิ่งที่เราคิดว่าเราจะปฏิบัติให้ดีขึ้นในเรื่องของการฝึกเรียนรู้เรื่องสักกายะในตัวเราในสิ่งที่เราเป็นสักกายะและให้เรียนรู้ในสิ่งนั้น แล้วก็พยายามภาคเพียรที่จะทำให้ตัวเองเจริญขึ้นในเรื่องของสักกายะที่เรามีได้เรียนรู้กับมันจริงๆแท้ๆว่าอันนี้คือสักกายะที่เราไม่สามารถที่จะจัดการกับมันได้ มันมักจะทำให้เราหลงทางในการปฏิบัติธรรมในเสมอๆพ่อครูมักจะสอนให้ในเบื้องต้นของการปฏิบัติธรรมคือให้รู้กิเลสที่ตัวเองมีคือสักกายะของตัวเอง ซึ่งในเรื่องเบื้องต้นที่เรามีสักกายะก็คือเรื่องกินอยู่หลับนอนที่เราเป็นอยู่ เรามักจะเผลอในการที่เราจะเรียนรู้มันจริงๆดังนั้นในครั้งนี้เพื่อไม่คือแสดงความกตัญญูกับพ่อครูณตรงเนี้ยก็คือการเราได้เรียนรู้เรื่องสักกายะที่ตัวเองมีในตนเนี่ยแล้วก็ลดละกิเลสตัวเนี้ยให้ได้มากที่สุดนะคะค่ะ